คือตอนนี้เนี่ยนะคะ ในทีวีเองก็ออกข่าวเรื่องนี้ในหลายๆช่องด้วยอาจารย์ตุ๊กอยากจะเอาเรื่องนี้มาหยิบยกมาพูดกันนะคะว่ามันมีคนพวกแบล็กนะคะพวกผิวดำเนี่ยในกาน่าเอ่ยชื่อได้เลยเพราะเยอะมากๆนะคะตัวเองเนี่ยออนไลน์อยู่ตลอดเวลาก็จะเปิด Skype ด้วยออนไลน์เป็น automatic นะคะเปิดตลอดเวลาเนี่ยก็จะมี Skype เข้ามาขอ add เป็นเพื่อนเราเนี่ยใน Skype เนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนนะคะแล้วก็บอกว่าเป็น General นั่น General นี่ไมเคิลชื่อนั่นนี่นู่นเป็นคนอังกฤษเป็นคนอเมริกาเป็นคนประเทศนั้นนี้ที่เป็นคนตะวันตกนะคะดูเป็นคนพวกผิวขาวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สมัครมามีชื่อแล้วก็บอกว่าเป็น General General ก็คือเป็นยศในพันในพลของทหารเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็ขอเป็นเพื่อนนะคะหญิงไทยเนี่ยค่านิยมในการ มีคู่ครองเป็นชาวต่างชาติเนี่ยตอนนี้กำลังได้รับกระแสความนิยมค่อนข้างมากอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายไทยมีอยู่บางประเภทที่ชอบมีภรรยาหลายคนก็เลยทำให้ผู้หญิงไทยอกหักกันซะเยอะ ก็ดูใครที่เขาประสบความสำเร็จมีสามีเป็นชาวต่างชาติก็อยากจะมีแบบเขาก็พยายามเข้าไปในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์หาคู่นะคะงั้นขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันว่าเว็บอะไรนะคะแต่ก็มีหลายเว็บเลยเนี่ยแล้วก็ได้รู้จักนะคะกับชาวต่างชาติกันทางออนไลน์คุยกันไปเดือนหนึ่ง2เดือนก็เริ่มสนิทชิดเชื้อนะคะก็ฝ่ายชายก็จะบอกว่าจะย้ายถิ่นฐานมา อยู่เมืองไทยมาลงทุนในเมืองไทยอะไรอย่างนี้หลังจากเกษียณจากการเป็นทหารแล้วรับราชการแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะบอกว่าจะเป็นทหารนะคะหรือว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยอยากจะได้ภรรยาเป็นคนไทยนะคะแล้วก็มาจีบสาวไทยเราแล้วก็บอกว่าจะโอนเงินมาให้เป็นค่าแต่งงานอะไรอย่างนี้ผู้หญิงก็ส่วนใหญ่พอจีบไปสักพักก็เริ่มจะไว้ใจละนะคะยิ่งเขาให้ความเชื่อมั่นมั่นใจจะมาในเร็ววันนี้แล้ว very soon และ nearest soon และก็ยิ่งจะเชื่อใจมากฝ่ายชายก็บอกเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้นะ ผู้หญิงบางคนก็ระวังตัวนะตอนแรกก็โอเคนะ จะกลัวว่าจะมาให้เราโอนเงินไปให้หรือเปล่าเอากลับกลายเป็นไม่ใช่เขาบอกว่าเขาจะโอนเงินมาให้พอถึงเวลาจริงๆบอกว่าโอนเงินไม่ได้ติดในเรื่องของกฎหมายก็จะใช้วิธีการส่งเป็นพัสดุมาเป็นกล่องนะคะแล้วก็ให้ไปรับบอกว่าจะให้ไปรับสนามบินก็ขอที่อยู่กันไปพอถึงเวลาจริงๆก็จะมีคนโทรมาจากสนามบินว่าตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วแต่คุณจะต้องเสียเงินค่าภาษีตรงด่านเข้ามาตรงนี้ให้คุณโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมเท่านี้นะดอลลาร์ 1,000 2,000 3,000 ดอลลาร์ก็ว่ากันไปแล้วก็ผมก็จะเอาของเนี่ย delivery ไปส่งถึงบ้านคุณเลยข่าวอย่างนี้เป็นกันเยอะมากแล้วก็ผู้หญิงหลายคนก็หลงเชื่อว่าโอ๊ยตายแล้วตื่นเต้นมาที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วโอนเงินไปให้เขาไม่ได้ยั้งคิดเลยโอนเงินไปผลปรากฏมาจริงๆนะคะมาเป็นกล่องจริงๆเลยคนใกล้ๆตัวเองเนี่ยก็โดนมาแบบนี้ก็สัมภาษณ์เขานะคะก็มาเป็นกล่องเลยพอเปิดกล่องมาปั๊บเจอเป็นกล่องข้างในแล้วก็เป็นเซฟ เปิดไม่ได้อีกต้องรหัสอีกเขาบอกว่าถ้าจะได้รหัสเนี่ยต้องโอนเงินไปให้ที่ประเทศนี้ซึ่งเป็นคนส่งมาเช่นส่งมาจากอเมริกาอย่างเงี้ยก็ต้องโอนเงินไปให้เขาถึงจะส่งรหัสมาให้เอาโอนเงินไปอีก ผลปรากฏเสียเงินหลายซับหลายซ้อนเป็นบางคนเนี่ยหมดเป็นล้านก็มีนะคะ ก็เปิดกล่องออกมาท้ายที่สุดแล้วนะคะ หลังจากได้รหัสมาเปิดกล่อง ข้างในไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็เป็นลักษณะของกล่อง แต่ว่าที่ร้ายกว่านั้นแล้วอยากจะคุยด้วยมากๆเลยก็คือ เรื่องแบบพอมาสกายกันไปมาเห็นหน้ากันไปมาแล้วเนี่ยเขาเอารูปใครวิดีโอใครมาลงไม่รู้ แล้วก็คุยกันไปก็จะมีการแบบ sex phone นะคะ ก็คือบอกรักกันแล้วก็มีการ sex phone กันเกิดขึ้น ผู้หญิงเราก็โอ้โลมโดนโอ้โลมปฏิโลมก็ถอดหมดอะไรแบบนี้ไอ้ทางนู้นก็ นะคะก็ อัดไว้แล้วก็ท้ายที่สุดก็แบล็กเมย์ส่งเงินให้เป็นล้านเป็นล้านไปแบบนี้ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะคะ